วันนี้ไปหาหมอเอ็กซเรย์หลัง การไปหาหมอที่นี่คุณจะต้องมีใบนัดจากหมอที่เป็นหมอประจำตัวเรา แล้วเขาก็จะส่งเราไปที่หมอพิเศษที่เกี่ยวกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกตาหมอฟันหรือหมออะไรต่างๆ แต่ว่าคุณจะต้องติดต่อแล้วก็นัดก่อนถึงจะสามารถที่จะไปหาหมอที่นี่ได้ การไปตรงก็ไปได้แต่ว่าคุณจะต้องจ่ายแพงซึ่งแพงมาก Ich habe ganzen Bananen drinnen.
Mhm.
Diese auch. Ich habe gesehen Blatt.
Ja. Einen wunderschönen Nachmittag wünschen gleich vom Campus. Ihr werdet jetzt kein Licht mehr hören. Ich wünsche euch jetzt
Oh, dieser Mann ohne Shirt.
<laughs>
Vielleicht Arbeit hier. ร้อนมากคนไม่ใส่เสื้อเลย คนงานก่อสร้าง Ah, hat Castro hier. Kann man, oder?
Was?
Das kann, oder?
Ja.
Sehe. ถึงแล้วขับรถไม่ถึงสิบนาที ร้านอาหารช่วงที่จะปิดจะเปิดอีกทีน่าจะประมาณสัก ห้าหกโมงเย็นจะเป็นเรื่องปกติของที่นี่ คือเขาจะไม่เปิดทั้งวัน เขาจะเปิดเป็นสองช่วง
Ist so.
เอ่อ Fabrik Fabrik Büro oder? Mit Color machen diese Büro. Mit Color Farbe.
Ja.
Oh, ich warten unten.
Wo?
Hier, ja, hat Platz sitzen.
Also, ja.
Zweites Stock, oder?
Nein, hier unten.
Erdgeschoss.
Ja,
Ah,
du warst schon mal bei mir.
ja, ja, aber ich denke oben.
Nein, nein, nein.
Aha, okay, warten.
Ja, ich habe noch Zeit.
Ich laufen unten, ne? อันนี้คือโรงงานทำสี มอเตอร์ไซค์จะใช้เฉพาะหน้าร้อนนะที่นี่ หน้าหนาวจะขับ ค่อนข้างลำบาก ยังไม่ถึงเวลานัดก็ รอนิดหนึ่ง ที่นี่ค่อนข้างตรงเวลาเนื่องจากมีลูก คนไข้และลูกค้ารายอื่น เขาอาจจะอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็นสถานที่สำหรับเอ็กซเรย์โดยเฉพาะ ตามโรงพยาบาลใหญ่ก็มีแต่ว่าเขาจะ แยก ไปอยู่ตามที่เล็กๆ เพื่อแบ่งเบาภาระของหมอโรงพยาบาลใหญ่ โอเค จะถึงเวลานัดแล้วก็ต้องไปหาหมอแล้ว ขอบคุณที่รับชมฝากติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ